วันหยุดเรามาสแกนหุ้นกันตามโมเมนตัมเช่นเคยนะครับ สแกนตามโมเมนตัมเราจะไม่หลงทาง เดี๋ยวจะมาดูกลุ่มพระเอกที่แข็งกว่าตลาด สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ วันเสาร์นะครับสำหรับไลน์เทคนิค 2024 ทุกวันหยุดเราจะสแกนหุ้นกันตามโมเมนตัมนะครับ จำไว้นะครับว่าหุ้นมันขึ้นลงไม่พร้อมกัน มันมี cycle ของมัน หุ้นที่มันขึ้นขึ้นขึ้นสวนตลาดขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหุ้น leading แต่พอขึ้นไปสักพักหนึ่งมันหมดแรงนะครับ มันย่อลงมา มันย่อลงมาอย่างเงี้ยเราเรียกว่ากลุ่ม weakening พอ weakening เสร็จปุ๊บ แล้วมันลงพรวดลงไปเลย อันนี้กลายเป็น lagging ละคือขาลงเราไม่ยุ่ง แต่ถ้าเกิด weakening คือย่อแล้วเตรียมฟื้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ improving นะครับ ซึ่ง keyword อยู่ที่ improving กับ weakening นะครับ ซึ่งจะหาหุ้นขุมทรัพย์กันในตรงนี้ แต่ต้องไปดูพื้นฐานประกอบด้วย แต่กลุ่ม leading เราจะมาวางแผนกันว่า เอ๊ะ เราถือมาจากข้างล่าง เราจะทำยังไงต่อกับมันดี แต่ผมดูให้นะครับ นะวันนี้ดูให้หมดเลยก็ได้นะ เพราะว่ามีไม่เยอะนะ จริงๆมีมากกว่านี้อีกนะครับ แต่อันนี้คือที่ติดสแกนมาเฉยๆนะครับ BTS อันนี้เราเคยพูดกันมาแล้ว เรามองภาพเห็นไหมนี่คือกลุ่ม leading เห็นไหมครับ เน้นย้ำเน้นย้ำสำคัญ เล่นหุ้นอย่าไปดูเซ็ตนะดูเซ็ตได้เป็นเพียงแค่ sentiment หรืออารมณ์ตลาด แต่ดูดิครับเห็นไหม SET Index เป็นภาพไหน SET Index เป็นภาพนี้ เห็นไหมครับ แต่ BTS เป็นภาพไหน เห็นไหมเซ็ตลงหุ้นไม่ได้ลงทุกตัวเห็นไหมครับ คนละ wave กันเลยนะครับเซ็ตคือการเหมาเข่งเห็นไหมครับเซ็ตถูกขึ้นลงด้วยหุ้นไม่กี่ตัวเท่านั้นนะที่เป็นตัวดันตัวดึงตลาด แต่เห็นไหมครับ หุ้นบางตัวมันมีคุณสมบัติเฉพาะของตัวมันเอง อย่างเงี้ย BTS ลองมาดูนะครับ ถ้าใครอยู่ในเทคนิคของเรา เห็นแบบนี้ปุ๊บแหม รู้เลยว่าเอ๊ะต้องเฝ้าระวังอะไรต่อนะครับลองดูนะ 1 อันนี้เส้นกด downtrend อันที่ 2 MACD ดูให้ดีนะครับ ณวันนี้ไหม กำลังจะไป จ่อตรงเส้นนี้แหละ BTS ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวในรอบใหญ่ ถ้าจะกลับตัวในรอบใหญ่ได้จะต้องยืนตรงนี้ให้ได้ นะครับเนี่ยถ้านะครับ ถ้าจะกลับตัวรอบใหญ่ ต้องยืนเส้นนี้ แต่ถ้ายังไม่ยืน พึงระลึกไว้เสมอว่า มันอาจจะมีโอกาสลงได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดคือตรงนี้แล้วมันจะไหลไปตามเทรนด์เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเราเลื่อนจุด cut มาเรื่อยๆ ใครที่ตามกันมาตั้งแต่ตรงนี้ ณ วันนี้ BTS ก็ 36% แล้วเห็นไหมครับ นะชนะเซ็ตเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดถือมาจากข้างล่าง จุดตรงนี้คือจุดทยอย take profit นะครับ เดี๋ยวผมดูโซนได้เป็นโซนตรงนี้นะ 5.05 ตรงนี้ จุดตรงนี้คือจุดทยอย take profit นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดตรงนี้เลิกหมดทุกกรณี โอเคไหมครับนะนี่ก็คือ BTS นะVGI นะ VGI วันนี้เดี๋ยวดูให้หมดทั้งตัวที่เป็น leading เลยนะครับ VGI เห็นไหม VGI คือแข็งกว่าตลาด ลองดู Set Index เอาใหม่ ผมให้ดูใหม่ ดูจะย้ำไงครับว่า เวลาเล่นหุ้นอ่ะ บางคนชอบดูเซตเห็นไหมเซตเป็นภาพนี้ ดู VGI มันคนละทรงคนละ wave กันเห็นไหมครับ VGI เป็นไง เป็น sideway เห็นไหม sideway แต่ตอนนี้เริ่มกลับขึ้นมาเห็นไหมวิ่งสวนตลาดขึ้นมา แต่เซ็ตมันลงเมื่อกี้นี้เห็นยัง นะครับ เพราะฉะนั้นเรามองกรอบ VGI ผมมองกรอบนี้ เราคุยกันมาเราบอกมองกรอบนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะ sideway up up trend และ sideway และ sideway up ถูกไหมครับ up trend แล้วหุ้น up trend คืออะไร ยก low ยก high ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high นะครับ เพราะนี้เขาเรียก sideway up เพราะซื้อล่างขายบน ซื้อล่างขายบน ตอนนี้เราเล่นตามกรอบดูนะครับ ซื้อล่างขายบนอย่างเงี้ยเห็นไหมกรอบละ 30%ซื้อล่างขายบนเนี่ยได้ 30%นะครับ เพราะตรงนี้เราไม่ยุ่งแหละ แนวต้านไม่ใช่จุดขาย แต่เป็นจุดที่เฝ้าระวังว่าจะเบรกไหม ถ้าไม่ผ่าน take profit ถ้าเบรกก็ไปต่อ แต่ถ้าใครอยากได้ต้องไปซื้อตอนที่เบรกแนวต้านซื้อ follow buy หรือซื้อตอนย่อก็ได้เนี่ยผมสอนมาแล้วอันนี้ไปทบทวนดูนะครับ แต่อยากจะบอกว่า VGI เราดูตามกรอบนี้ เราดูตามกรอบนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านให้มารอที่แนวรับเหมือนเดิมนะ Tasco Tasco เป็นไงไหมเนี่ยแข็งกว่าตลาด อันนี้เราบอกแล้วนะ อันนี้เราคุยกันมาจากตรงนี้นะ แล้วก็บอกด้วยว่าเฮ้ย consensus ปรับขึ้นนะ แล้วก็อยู่ใน Special Gift ด้วยนะครับ ถ้าใครอยู่ในรุ่นที่ 20 โอ้ อยู่นานแล้วเนี่ย เราซื้อกันมาตั้งแต่ตรงนี้ ถูกไหมครับ ณ วันนี้ Tasco ต้อง 20%ละ เห็นยัง แล้วเนี่ยผมเคยพูดแล้วใช่ไหม ลองไปดูรีวิวดูนะครับเพราะว่าเนี่ยฐานมันแข็งนะ เห็นไหม แต่ตอนนี้ทุกคนอดทนไม่ได้ เห็นไหมผมบอกแล้ว นิ่งให้เป็น เย็นให้พอรอให้ได้นะครับ ชอบถามเนี่ย Tasco เขาไม่เล่นกันแล้วเหรอเขาไม่เล่นเนี่ยเห็นไหมครับ เวลามันเกิดเทรนด์มันจะไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่ตรงนี้แหละมันเป็นจุดวัดใจว่าใครที่ทนกว่าคนนั้นชนะ ถูกไหมครับ คุณรอได้ไหมล่ะตอนที่มันกำลังสร้างฐานอยู่เนี่ยเห็นยังครับจะไปต่อแล้วนั้นจุด cut ผมต้องเลื่อนละ Tasco นะครับ ถ้าไม่หลุด 18.6 ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหลุดต้องเลิกก่อน โอเคนะครับ มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมว่านนะครับ โปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีลด 60% สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 12 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีลด 60% ดังต่อไปนี้นะครับ คอร์สแรกครับ basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 29 อันนี้เข้าสู่ปีที่ 5 ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค หุ้นไทยหุ้นนอก กองทุนทองคำคริปโต เริ่มเรียนจริง 7 มกราคม 2568 โปรโมชั่นพิเศษ 1 แถม 1 แถมคลิปรุ่น 28 ในส่วนเนื้อหาหลักปัจจุบันที่ผมกำลังสอนนะครับ สอนเสร็จประมาณ 1 สัปดาห์ไม่เกิน 2 สัปดาห์ผมจะลงคลิปให้ ส่วนวางแผนเทรดเราตีกราฟกันทุกวันหยุด สอนเสร็จลงให้เลย Early Bird 4,900 บาท จากราคาเต็ม 5,900 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ ไฮบริดนะครับ สอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ ดูย้อนหลังได้ 1 ปีเต็ม มีการตีกราฟวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ สรุปตลาดให้อีกทุกสัปดาห์นะครับ เรียนวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคสไตล์ไฮบริด ท่านจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลา และถ้าสงสัยมีไลน์กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียน หลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ จะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่า ไว้ส่งข่าวกันทุกวันและมีการสอนอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ ดูพื้นฐานเริ่มตั้งแต่ Mindset Money Management Market Psychology งบการเงิน Money Game Fund Flow Business Cycle การหาหุ้นตามธีม หุ้น 6 ประเภท การจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยมาดูกัน อ่านกราฟเทคนิคจะเน้นไปที่ระบบ Run Trend 3 Time Frame MACD RSI EMA Stochastic RSI การดูหุ้นตามเทรนด์ Trend Following System แท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume และสูตรสแกนหุ้น เท่าที่เห็นเป็นเนื้อหาประมาณ 60% เท่านั้นยังมีอีก 40% หมุนไปตามธีมแล้วก็แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างในรุ่น 28 ที่ผมกำลังสอนอยู่นะครับ ผมจะเอาคลิปลงให้ในตอนนี้เลย ถ้าสมมุติว่าท่านเข้ามาเรียนเรียนไปก่อน 1 รอบ แล้วถึงเวลาเรียนจริงอีก 1 รอบนะครับ คอร์สที่ 2 ครับ คอร์สนี้จะเป็นคอร์สเทคนิคเวิร์กช็อประบบเทรด 7 ระบบ อันนี้เรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที เรียนวันละประมาณ 1 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 7 สัปดาห์ เริ่มเรียนตั้งแต่ 20 มกราคมจนถึง 10 มีนาคม 2568 แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่มีพื้นฐาน ผมมีคอร์สเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบแถมให้ เพื่อการเทรดให้ได้ในทุกรูปแบบนะครับ ระบบ run trend ระบบเทรดในหลุมก็คือหาหุ้นสายย่อ ระบบ turnaround ก็คือหาหุ้นรอบใหม่ที่กำลัง turnaround ระบบ Wyckoff คือการหาหุ้นต้นรอบจากการ panic sell ระบบ break down trend line เช่นหาหุ้นเด้งเวลาที่มัน break down trend line ระบบ swing trade ซื้อล่างขายบนและระบบ high volume อันนี้คือการเทรดสั้นนะครับ ผมแถมเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบให้ควบคู่กัน และท่านก็เข้ามาเรียนเวิร์กช็อประบบเทรด 7 ระบบ ซึ่งจะเป็นการทบทวนเนื้อหาแบบ hit to the point ประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นเราจะมีการเอาหุ้นสวยในแต่ละระบบมาเจาะลึกกันรายตัว 7 ครั้ง 7 ชั่วโมง และอยู่ด้วยกันไปประมาณ 7 สัปดาห์นะครับ ราคาเต็ม 5,900 บาท และพิเศษนะครับ สมัครตอนนี้ Early Bird 4,900 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษ ถ้าท่านสนใจและตั้งใจจริง และอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในรอบ 4 ปี และกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 เหล่านี้และยังมีอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะครับ Hybrid Basic พื้นฐานการลงทุนราคา 4,900 บาท เทคนิคราคา 4,900 บาท และพิเศษสุดนะครับ สมัคร 3 คอร์ส Hybrid บวกกับเทคนิคตรงนี้จะเป็นราคา 8,800 บาท สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงคืนวันที่ 12 ธันวาคมเท่านั้นนะครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน ถ้าสนใจ add ไลน์เข้ามานะครับ @doctor_a หรือสแกน QR code นี้ครับ แล้วพบกันครับ RCL อมตะ RCL เป็นไงเห็นไหมเป็นกลุ่ม leading เนี่ยดูเดี๋ยวครับขึ้นย่อขึ้นย่อชนะ SET เห็นปะ SET Index คนละอารมณ์กันเลย SET Index ลงเด้งลงเด้งเห็นไหม อันนี้เหมือนกัน RCL ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เป็นขาลงอยู่ อันนี้ขึ้นแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้เกิดกลับตัวขึ้นมา เราดูจากตรงนี้ขึ้นมานี่ตรงนี้เราคุยมา 23% ละเห็นไหมครับ เลื่อนไปเรื่อยๆตรงนี้ support ตรงนี้คือ cut หลุดตรงนี้ ระวังเอาไว้แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ได้ครับยื้อสุดๆคือตรงนี้ 22.9 ตรงนี้หยุดหลุดตรงนี้ต้องเลิกทุกกรณี นะครับ อมตะ อมตะชนะเซตไหมเห็นไหมเนี่ยชนะเซตเห็นไหม คนละทรงกันเลย เปิดกราฟปุ๊บเราดูเทรนก่อนเลย อมตะไม่ต้องพูดถึงนะครับเนี่ยคุยกันมาตอน 19.9 นะครับนะ 19.9 อ่ะให้ 20 ด้วย แถวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย เท่าไหร่ 50% ละ อมตะ นะครับ ถ้าตอนนี้ขึ้นไปเรื่อยๆดูนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ยก low ยก high ยก low ยก high เห็นไหม ไม่หลุดไม่เลิกไม่หลุดไม่เลิกบางคนบอกหุ้นขาขึ้นเด้งขึ้นจะขายแล้วผมบอกไม่ใช่ครับขายเมื่อหลุด cut เห็นไหมนั้น support อยู่นี้จุด cut อยู่ตรงนี้ นะ consensus ปรับขึ้นมา จุดที่มาย่ำย่ำย่ำกันนะผมว่าตรงนี้นะครับจุด cut เนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับหลุดตรงนี้ไม่ได้อันนี้มันโซน support เนี่ยโซน support อยู่แถวตรงนี้อ่ะผมให้ดูเนี่ยเห็นไหมย่ำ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  ถ้าตราบใดที่อมตะยังไม่หลุด 27.25 ตรงนี้ ไม่มีปัญหาก็ยัง sideway up อยู่ถามว่าสัญญาณ overbought หรือยังตรงนี้สัญญาณไม่ overbought เนี่ยเห็นไหมครับ RSI 67 เองนะครับ เพราะตรงนี้ก็ sideway up นะครับก็ทำการบ้านเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ ซินเน็ก ซิเน็กก็อยู่ในกรอบเนี้ย เห็นไหมครับ ก็ยังไม่มีอะไร นะครับ ก็ uptrend ไปเรื่อยๆ uptrend ไปเรื่อยๆที่เราคุยกันตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมครับ แถวนี้มันถือกันมาตรงนี้ก็ 50% ละซินเน็ก เพราะตรงนี้ถ้าเกิดเรามองระยะสั้นหรือระยะยาวล่ะ ถ้าเรามองระยะสั้นหลุดตรงนี้เราเลิกเห็นไหมครับ แต่ถ้ามองระยะกลางระยะยาว ตรงนี้คือแนวรับ ตรงนี้คือจุด cut โอเคไหมครับ ตรงนี้คือจุด cut เรามองได้ถึงขนาดนี้ ขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกมองสั้นมองกลางมองยาวไม่เหมือนกัน ไหมครับ บลูบิกก็อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ถ้าเราเห็นแบบนี้ นะครับเนี่ยจ่อเบรกแล้วเห็นไหมจ่อเบรกแล้ว จะกลับตัวได้ต้องยืนตรงนี้นะครับเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะจะกลับตัวได้ต้องยืนตรงนี้ ผมเขียนไว้ให้หน่อยนะครับ จะกลับตัวได้ ต้องยืนตรงนี้ให้ได้ณวันนี้ต้องใกล้แล้วอีกนิดเดียวกำลังจะคลอดแล้ว ตอนนี้ยังไหลลงอยู่มันหลุดต้องออกทุกกรณีหลุดตรงนี้ต้องออกทุกกรณี นะครับ ตีโซนนี้ให้ หลุดแถวโซนนี้ต้องออกนะครับไม่หลุดไม่มีปัญหานะแต่แถวนี้36ให้ได้ถึง36นะถ้าไม่หลุด36ยังไปต่อ แต่ถ้าเกิดไปตรงนี้โอ้โหอย่างนี้เทรนด์มันจะแข็งแล้ว เพราะการเกิดเทรนด์มันจะเกิดทีเป็นเดือนเป็นปี นะครับ แล้วมันจะไหลต่อเนื่องอย่างที่ผมสอนไหลต่อเนื่อง continuous ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือมากุโรอ่ะสุดท้าย มากุโร มากุโรเป็นยังไง เห็นไหม คุยกันมาตรงนี้ตรง healthy correction เพราะว่านี่คือ healthy เห็นไหมขึ้นแล้วย่อตรงนี้คือ healthy correction ถ้าเราสะสมมาตั้งแต่ตรงนี้ณวันนี้ 26%ละ อันนี้ก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแนว support จุด cut อยู่ตรงนี้ healthy correction นะครับ เพราะฉะนั้นกำลัง sideway up เราเล่นสั้นเล่นกลางเล่นยาว ถ้าเล่นสั้นหลุดตรงนี้เราเลิก เพราะเราดูไปตามโซนนี้ ถ้าเล่นกลางเล่นยาวเราได้ถึงตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าอยู่ในกรอบ sideway up อยู่ โอเคไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ